ไม่ใช่ นี่เกมอะไรก็ไม่รู้ไอไลโกก็ไม่รู้ ผมไม่เห็นมันใน Play Store มันมีเกมหลายเกมนะครับ ให้เลือกมากมายนะครับ อืมอืม Lucky Block ก็มี Snowman เลย มีแต่แบบนะครับ มีแต่แบบดีๆนะ นี่นะครับถ้าใครอยากเล่นนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ มันน่าจะสนุกเอ๊ะ มันมีอะไรบ้าง ไม่ค่อยอยากเล่นพอดีเลย แนะนำเกมดีกว่า มีเกมยิงด้วย ที เอ็น ที ก็มี มีเกมเยอะเกิน ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ แต่มีเกมเยอะ เอ๊ะ นี่คือเกมอะไรเห็นไหม เกมปลาหมึกเหรอ น่าเล่นอยู่เกม พับจี มีด้วย เล่นเกม พับจี ดีกว่า เห็นเกม พับจี ไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ มีคนเล่นพันคน เฮ้ย ดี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 เล่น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  เล่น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 รออะไรดิ ถ้าเรากดเล่นมันก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ ให้รอด้วย ให้เหมือนพับจริงสุดๆ เหมือนพับจีมาก แต่ภาพนี่ไม่ใช่เลย ภาพไม่ใช่พับจีครับ มันคือไมน์คราฟ ลงไหน ลงนี้นี่แหละ แล้วคนมันจะเป็นบอทหรือมันเป็นคนจริงเลย โอ้ โห ลงไกลเว้ย วิ่งได้เหมือนไมน์คราฟ มี มีเลือดอาหารด้วย ในเกมพับจีมันไม่มีเลือดอาหารไม่ใช่หรอ อาปืน ของโคตรยากเลย ต้องกดค้างอีก ในเกมพับจีมันไม่มีอาหารนะ แต่นี่คือเกมไมน์คราฟเนี่ยมันก็ต้องมี ภาพก็เล่นยากเลยนะครับ แต่สำหรับผมถือว่าดีนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันใช้ไม่เยอะมากนะครับ แต่มันก็ยังมีด้วย นี่เหรอครับ เกมอะไร เกมดีมากนะครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม เสียงใครยิงอะ ตอนเสียงอะไรนะ เสียงเหยียบ เด็กถือว่าดีครับ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แต่มีเกมหลากหลาย ในเกมพับจีน่ะ ใช้พื้นที่เยอะมาก แต่ผมมาเล่นเกมนี้ ใช้แค่ร้อยกว่าๆเอง ดีมาก ได้ยามาเยอะมาก จัดของยังไง มีกล่องเยอะเต็มหมด อาหารเห็นไหม อาหารเนี่ย โอเค ของเราก็จะเต็มแล้ว ทางขึ้นไปข้างบนไปไหน ตรงนี้มีทางด้วย เหลืออีกสองคนแล้ว เหลือสองคนเหรอ แสดงเหลือผมคนเดียวมันขับรถ แสดงมันคือคนจริง เหลือแค่สองคนถึงตีให้แต่ให้คืออะไร เราตายใช่ไหม ผมชักนกอีก น้องตายเราต้องได้ที่หนึ่ง เราต้องได้ที่หนึ่ง เย่ผมได้ที่หนึ่งยำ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 เย่ผมได้ที่หนึ่งได้สามสิบหกบาทเล่นเกมอื่นด้วยดีกว่า หนุกมาก ต้อง ต้องอันนี้จริง ต้องโปรโมทเกมนี้ให้จริงๆใช่ไหม โคตรดีอะเกมนี้เอาเกมปลาหมึกแล้วกันที่ผมอยากเล่น สามหมื่นกว่าคน เหมือนจะเป็นเกมเอเลี่ยนไง เน็ตผมก็ไม่ค่อยดีด้วยดิ ลองกดไลค์ก่อน เผื่อมันนุก เน็ตผมก็น่าจะกากนะครับ โอ้เสียงเพลงเสียงดัง เหมือนเป็นเกมซอมบี้ ทำไม บั๊กเลยเนี่ย พอผมเข้ามาผมมีปืนทอมสันมีเงินอยู่ หมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น ถึงยืนตรงนี้เช็คกระสุนตรงนี้เลือดผมพันหกโอเค นี่คือหลักขาดฮะ ผมยังไม่ได้ซื้อสินะ มันซื้อเองเหรอ เดี๋ยวเอาไปผมไม่ซื้อของใช่ไหม ขาดอีกหนึ่งพันเอง ไม่ไม่ถึงหนึ่งพันด้วยซ้ำรอช้ากันเดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับมาแล้วครับ มันเป็นเกมที่เปลืองเบ็ดแล้วก็เสียงดังด้วย เพราะนั้นผมก็ต้องปิดเสียงเฮ้ยฟัง เดี๋ยวผมยังงงเลยเงินผมมาจากไหนและปืนผมได้มาจากไหนเนี่ยถึงผมก็ยังมันซื้อปืนเนี่ยมันมันบ้าเหรอ ถึงมันก็ยังยิงได้อีกโอ้โห มันอยู่ไกลจังวะ กระสุนไม่จำกัดนี่ไง โอ้โหโอ้ไม่ถูกแล้วใช่นะมาดิ ไอคนทหารเรือน กระโปะโอ้โหมันขึ้นได้วัดเดอะฟัก ไอ้กุดแมน ไอ้สุดเซนไอ้กุดเกน มันโอ้โหควบคุมโคตรยาก ก็เกมมันใช้พื้นที่น้อยมันก็ต้องควบคุมยากอยู่แล้วโอ้โหมันมันตีระยะไกลได้ด้วยเนี่ยไม่น่าเชื่อ เบลอยู่ข้างหลังให้ เพื่อนเราเล่นเป็นทีมมากเลยอ่ะโอ้โหตายไปหนึ่งคนแล้วไม่เป็นไรแต่เพื่อนเราเล่นเป็นทีมจริงๆนะ เล่นก็เป็นทีมเลย เพื่อนเราเล่นโคตร ปวดเล่นเป็นทีมเลยนะ ต่างคนต่างเนี่ยดูผมนี่เล่นโคตรเก่งอ่ะยิงยิงตายตายหมดตี้หมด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 ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน แย่งกู ยิงหมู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 กระต่าย หมูกระต่ายไอ้เพื่อนเอ้ยแย่งไอ้โอ้ไอ้หมูกระต่ายเอ้ยหมูกระต่ายไอ้หมูกระต่ายจะออกไปไอ้หมูไอ้หมูกระต่ายเอ้ย ไปก่อนเพื่อนเพื่อนไอ้อะเออเราเพื่อนมา อายซอยเราขอโทษเราทำผิดไปแล้ว เพื่อนเราทำผิดไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราขอโทษเพื่อน เลือดเลือดเหลือเท่านี้เลยอะ ไอ้เจ้าหมูบ้าต้องยิงเจ้าเจ้าหมูก่อน กระสุนก็หมดเนี่ยโคตรไวโอ้เพื่อนมามาตรงนี้ได้ไงเนี่ยเพื่อนเพื่อนหมูหมูหมูเพื่อนไอ้หมู ไอ้หมูเพื่อนไอ้หมูไอ้หมูลงได้คิวบ้างเลยได้คิวบ้างเลยไอ้หมูโอเคเราซื้อสามารถซื้อปืนลูกซองได้แล้ว ซื้อปืนลูกซองเย้เราได้ปืนลูกซองแล้ว อ๋อ หมดไปแล้ว เลยหนึ่งวิโอเค เลือดเราก็ไม่เพิ่มอีกตายแล้ว มันยิงละไกลไม่ได้ ทำไม ปึ้ง คือมันต้องกดทีละนัดเหรอโอ้โห ข้างหลังโอ้เพื่อนมาช่วยกันหน่อยดิ อย่ามัวแต่พิมพ์อยู่ดิเพื่อนช่วยหน่อย Help me help me help me help me เพื่อน help me เป็นไงเป็นไงก็บอกว่า help me help me help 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 me ไหมล่ะเพื่อน help me help me ก็บอก help me ปึ้ง ปึ้ง ปัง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  ปังปัง ปัง โอ้โหเพื่อนลาดอีก เจ้ากระต่ายโง่โอ้โหเจอ damage แรงมากโอ้โหตาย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 ไอ้ไอ้กระต่ายเอ้ยตายตายตายไม่ไม่ไม่ วันนี้ผมจะไม่ไม่ไม่มีทางเล่น อืม ฉันจะไม่มีทางเล่นไหม ออกจากเกมเลยครับ จะไม่มีทางเล่นไหมแน่นอน อือหือจะหมดอะไรเดียว เอสเวิลด์เบส แบดเวิลด์เล่นแบดเวิลด์ดีกว่า เห็นคน ผู้ชอบกดไลค์ไปด้วยดิกดไม่ทัน มันน่าจะหนุกให้เห็นคนเล่นเยอะมาก เห็นผมเล่นกะคือผมเพิ่งเล่นนะ ผมผมยังไม่ได้เล่นทีนะ เห็นผมเพิ่งเล่นคือผมเล่นกะนะ เห็นผมเล่นกะคือผมเพิ่งเล่นนะ เอออะไร คืออะไร ถึงนี่คืออะไรเพื่อน เราได้นี่มาเหล็กเหล็กเหล็กเราได้เยอะมากเหล็ก เหล็กเหล็กเราได้เยอะมากเหล็กเราได้ตั้งแต่ไหน ได้ได้ได้เกลือมาด้วยเอ๊ะ เหล็กกับ ไม่ไม่ไม่ใช่เกลือมันคือทอง โอเคดาบไม้ต้องซื้ออะไรเดี๋ยว ซื้อมันซื้อตรงไหนตรงนี้เหรอ ไม่ใช่นี่ก่อนตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอร้านค้าอ๋อ ตรงนี้ไง สิบแปดอ๋อซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้ ขาดอีกแค่หนึ่งอันโอเค ซื้อเลยแล้วมันใช้ยังไงวะ ใช้ยังเนี่ย อาวุธอาวุธสิบสิบ นี่คือผมใส่ชุดเกราะยังเนี่ย ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว สิบสิบสิบ สิบแล้วสิบแล้วสิบแล้วซื้อไปเลย ปุ่มคืออ๋อแล้วอันที่มันต้องใช้โอ้โห สี่สี่นี้เลยไม้ โอเคลงไปไป เฮ้ยมันมีคนไปตรงกลางแล้วตายแล้วเราจะทำไงดีมัน มันต้องหมดแน่เลย เดินเกมไปยาวๆนะ เฮ้ย แล้วอยู่ดีมันหนุเฉย หนุจริงครับหนุหนุหนุมากหนุมาก ทำไมได้นี้มันน้อยจัง รอ ฟาร์มกันเรียกจนได้แปดสิบล้านอะ อะไรเนี่ย โอเคไปกันเลย ลงห้าวก่อนห้าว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 มัน มันต่อบล็อกยังไงวะ มันต่อบล็อกยังไงวะ เรามีทางหล่นไหมเนี่ย ต้องทำยังไงเนี่ยในการต่อบล็อก อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว ลงตรงกลางเลยครับ เพื่อนนายจะไม่ช่วยเราเลยเหรอ อือหือดาบเพชร ดาบเพชรตายดาบเพชรตาย รู้แล้ว คราวนี้อะไร เราจะมีทางตายไหม แต่เรามีเกาะนะเฮ้ย เออเออไอเพื่อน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 เร็ว ได้แล้วได้ที่ต่อแล้ว ไอเพื่อนไอเพื่อนไอเพื่อนกูอยากสู้ไอเพื่อนกูอยากสู้กูอยากสู้อยากสู้มาดิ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 ได้เก็บของหมดเลยเก็บของเก็บของสามร้อยบล็อก ว้าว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 รอรอรอ รอรอสี่สี่สี่เสียงเสียง เราคือเจ้าคุมแมปแล้ว เราจะมาคุมแมป เราจะมาคุมแมปนี้กัน ลงนะดีวะ โอเคเราเก็บเราเก็บไปฟัง ให้เพื่อนสู้ให้เพื่อนสู้ ไอ้บนต้นไม้นี่มีอะไรไหมต้นไม้แปะไป อือหือต้อง อย่าแย่งนะ ตบตูดลายนะถ้าแย่งอ่ะห้าอัน ตัดไปเลยครับ หลังจากที่ผมแบ่งของให้เพื่อนนะครับในกล่อง โอเค สองร้อยอัน จริงๆผมมีอยู่ตั้งหลายอันมาก เอาเหล็กไปซื้ออะไรเนี่ย เครื่องมือ กันไกรไปทำอะไรอ๋อไปตัดขนอันนั้นรู้แล้วไอ้ขนไอ้ขนไก่อันนั้น จะจะไข่เนื้อนะตายมามาเออโอเคโอเคโอเคดีมากดีมาก เอาตั้งตั้งตั้งชิดชิดมิดมิด เป็นจริงๆเดินผิดแล้วลงลงแบบนี้แบบนี้ ยังไงวะตัดก่อนไปนึง เย้ ชนะได้ที่หนึ่งเว้ยเลี้ยวสองแล้ว ผมชื่ออะไรเนี่ย โอเค ไปเอ่อออกจากเกมแล้วกันโอเค แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย